ท่านวดศีรษะนะคะ เมื่อคนไข้นะคะ ใส่ มี เครื่องประดับอยู่อันนี้ให้ถอดออกนะคะ แกะจุกออกนะคะ เริ่มต้นด้วยการใช้ชี้กลางนางนะคะ กดจุดใต้คาง 4 จุดนะคะ จุดละ 3 วิ จุดที่ 1 ชี้กลางนาง เมื่อครบ 3 วิแล้ว เปลี่ยนเป็นจุดที่ 2 3 วินะคะ ผ่อนออก จุดที่ 3 3 วิผ่อนออก จุดที่ 4 ขากรรไกรนะคะ 3 วิ แล้วผ่อนออก ต่อมานะคะ โป้งนะคะ กด ใต้คางนะคะ ใต้ริมฝีปากจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วลากเบาๆนะ ผ่านโหนกแก้มมาที่ติ่งหู 3 ครั้ง นะคะ ต่อไปนะคะ โป้ง กดจมูกนะคะ อิทาปิงคลาผ่านโหนกแก้มไปที่ปลายหู ทำเหมือนกันนะคะ 3 ครั้งลากเบาๆ จุดต่อไปนะคะ กระบอกตานะคะ กระบอกตาบนนะคะ ลากผ่านหัวคิ้วไปที่ขมับนะคะ ลากผ่านหัวคิ้วไปที่ขมับ กดค้างไว้ 10 วินะคะ เมื่อครบ 10 วิแล้วประสานมือนะคะ คลึง ตามเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ตามลมหายใจของหมอด้วย นะคะ จากนั้นนะคะใช้โป้งนะคะรีด แนวหน้าผากนะคะ จนสุดไหล่ผม ตามความกว้างของขนาดหน้าผากนะคะ เสร็จแล้วนะคะใช้โป้งนะคะ กด หัวคิ้วนะคะลงมากลางกระหม่อมนะคะ จนสุดหมอน กลางคิ้วนะคะ แนวกลางคิ้วกดลงมา จนสุดหมอนเหมือนกัน หางคิ้วนะคะ กดลงมาจนสุดหมอน ใช้ 5 นิ้วนะคะ นวดให้ทั่วศีรษะนะคะ เมื่อครบ 5 นิ้วแล้ว ใช้นิ้วเรานะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็ดึงผมนะคะ ค่อยๆดึง ใช้นิ้วเสียบเข้าไป ดึงนะคะ ให้ทั่ว นะคะ เมื่อทั่วดีแล้วใช้ 3 นิ้วนะคะ ชี้กลางนางนะคะ สอดเข้าไปใต้ฐานกะโหลกนะคะ ก็นวดฐานกะโหลกให้นิ่ม ชี้กลางนาง เมื่อนิ่มดีแล้วก็ใช้มือนะคะ คลึง นวดคลึงแนวเส้นโค้งคอนะคะ อีกมือหนึ่งก็จับรองศีรษะเอาไว้ สลับนะคะ ทำสองข้าง นวดตามแนวโค้งคอเห็นไหม อีกมือหนึ่งก็จับ ก็นวดตามแนวโค้งคอ ทำครบสองข้างแล้วใช้โป้งเดินแนวบ่าหลังนะคะ แล้วก็โป้งหงายนะคะหนีบแนวกล้ามเนื้อบ่าหลังนะคะ เดินหนีบเข้าหาตัวเอง ต่อไปนะคะก็จะใช้โป้งหรือชี้กลางนางก็ได้ นวดกระดูกซี่โครงทีละข้างนะคะ นวดแล้วดึงออกสี่ข้าง หรือว่าจะใช้ชี้กลางนางก็ได้ นะคะ นวดแนวร่องซี่โครงนะคะ ก็ขึงเล็กๆก็ได้นะคะ ขึงเล็กๆด้วย จับศอก ของคนไข้นะคะ ตั้งเหนือศีรษะ ใช้ ชี้กลางนางเหมือนกัน นวดแนวข้อศอกนะคะ 1แนว มือหนึ่งก็จับศอกไว้ ส่วนมือท่อนล่างก็ใช้ขยำขยำขยำ บีบแขนท่อนล่าง ก็ทำสองข้างเลย กลับไปทำอีกข้างหนึ่งไว้ก่อน กลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่วนมือท่อนล่างก็ขยำขยำ เมื่อกี้นอนลงไปได้ไงอะ <laughs> ประสานมือนะคะ กดใช้ข้อมือนะคะ กดตรงแค่บริเวณข้อศอกตรงนี้ ประสานมือกดยืด3ครั้ง 1 ค่อยๆทำนะคะ ในคลิปก็อาจจะทำเร็วหน่อย 2 3 ทีนี้ให้คนไข้ประสานมือไว้ที่ท้ายทอยค่ะ เราก็จะกด3ช่วงนะคะ กดยืด3ช่วง ต้นแขน ดึงออกไป กลาง แล้วก็เหนือข้อศอก ก็จะจบในท่านอนหงาย ต่อไปก็จะเป็นท่านั่งนะคะ ก็ให้ ขึ้นไปเลย ให้ลูกค้านั่ง จบจบจบ